ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Centara Grand นะคะ Maldives นะคะ South ari atoll นะคะ ตามมาเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งเช็คอินกันเนาะมาถึงเนี่ยเขาก็จะให้แชมเปญนะคะ หรือว่าถ้าท่านไหนไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีตัว soft drink ให้เนาะแล้วก็เราก็กรอกฟอร์มกันปกตินะคะ แล้วก็ พี ซี อาร์ test เนี่ยเราได้ตั้งแต่ตอนที่เออเราออกมาแล้วเราต้อง submit หนึ่งรอบนะคะ ก็เขาจะให้เรากรอกนะคะ อย่างตอนนี้ประเทศไทยถ้าจะกลับเข้าประเทศเนี่ย ก็ยังต้องมี อาร์ ที พี ซี อาร์ test อีกหนึ่งรอบนะคะ ที่ Centara Grand เนี่ยก็จะคิดท่านละหนึ่งร้อยเหรียญนะก็คือประมาณ สามพันสามร้อย บาทนะคะ ถ้าเรามาสามวันสองคืนหรือสี่วันสามคืนเนี่ยก็คือแนะนำให้ทำเอ่อเจ็ดสองชั่วโมงล่วงหน้าก่อนเข้าประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำประมาณตั้งแต่วันที่สองแล้วนะคะ ที่มัลดีฟเนี่ยก็จะต้องมีขากลับจะต้องมีอิมกะขากลับด้วยอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวทางเซ็นทาราก็จะแนะนำนะคะ วิธีการทำหรือว่าถ้าท่านไหน เชนตั้งแต่ขามาแล้วก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะคะที่ Centara Grand นะคะของมัลดีฟนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวนะคะ ทุกอย่างเลยของที่นี่นะคะ ก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะ ด้านหลังของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Deluxe Over Water Villa ทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งหมดเอ่อสิบแปด ห้องนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็น entering category ก็คือเป็นห้อง type แรกของ Centara Grand Over Water Villa นะคะเป็นแบบ เข้ามาในห้องนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นวางกระเป๋านะคะ อีกฝั่งนึงเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็เดินมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว master bed นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น living area โซฟาต่างๆนะคะ นอนเอกเนกอ่านหนังสือนู่นนี่ได้นะคะ ส่วนไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นตัว hammock ข้างนอกนี้นะคะ วิวแบบนี้นะคะ นอนทิ้งตัวแล้วก็แบบ ฟังเสียงคลื่นนะคะ ตรงนี้ก็วาง drink ได้นะคะ ข้อดีของห้อง Deluxe Over Water Villa นี้นะคะ เพราะว่าที่ชอบมากๆก็คือว่าเขาสามารถเราอ่ะสามารถลงเล่นน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยตัวเปียกก็อยู่ตรงนี้ได้ หรือว่ามันจะมี access อีกอันนึงนะคะ เพื่อที่จะไปห้องน้ำได้ด้วยนะคะ แบบนี้ พออาบน้ำเสร็จเราก็เข้าห้องน้ำได้ด้วยนะคะ เราก็ต้องนั่งผ่านห้องห้องนอนของเรานะคะ ก็จะไปอาบน้ำที่ห้องน้ำได้เลย ไฮไลท์ของห้อง Deluxe Over Water Villa อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คืออ่าง bathtub ค่ะ เพราะว่าอ่าง bathtub เนี่ยสามารถ overlook ไปที่ทะเลมัลดีฟได้นะคะ แบบนี้เราก็เปิดมูลี่นะคะ ขึ้นมาก็แบบสวยงามเลยแบบนี้ นี่คือโดยรวมนะคะของห้อง Deluxe Over Water Villa นะคะ Premier Over Water Villa นะคะ ก็คือตรงนี้จะมี hammock ด้านนอกนะคะ ก็ Overlooking Maldives Ocean นะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ของห้องนี้ ห้องนี้จะมีทั้งหมด สิบสี่ ห้องนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ ห้องชื่อ Deluxe Premium Sunset Over Water Villa นะคะ จริงๆ คือห้อง Sunset Water Villa เก่าของ Centara Grand นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะคะ ว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่แพงที่สุดแล้วเป็นห้อง highest category ของที่ Centara Grand นะคะ ในห้องนะคะก็คือไฮไลท์เนี่ยจะเป็น Master Bed นะคะ ที่วิวเนี่ย จะมองออกไปนะคะ มีสระว่ายน้ำเนาะแล้วก็จะเป็นวิวที่แบบเป็นไฮไลท์อ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงมันเป็นแล้วมันก็เป็น ocean ด้วยนะคะ เนี่ยเราก็จะนั่งอ่านหนังสือได้นะคะ แล้วก็ลงแช่น้ำได้ ตรงนี้มีทางลงนะคะ ลงไปเนี่ยก็จะเป็นทะเลเลยนะคะ ก็สามารถที่จะลงไป snorkeling ได้นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ
Everything you hoped it'd be a masterpiece, a lucid dream, stars in your eyes.
ไฮไลท์อย่างหนึ่งของห้องนี้นะคะ ก็คือตัว bathtub ข้างนอกนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ bathtub ข้างในห้องน้ำนะคะ เราสามารถแช่นะคะ ตรงนี้เป็น walk-in closet ที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มี bathtub แบบนี้ amenity ของ Centara Grand นะคะ ก็จัดเต็มนะคะ toilet ข้างหลังแล้วก็ shower จะอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้นะคะเป็นห้องที่จองยากพอสมควรก็แนะนำให้จองล่วงหน้าสักให้ดีได้ก็คือสามเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงก็แบบล่วงหน้าแต่ว่าเออเดือนหนึ่งหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วง peak season อย่างพวกสงกรานต์หรือว่าวันหยุดยาวของเมืองไทยก็อาจจะต้องจองล่วงหน้านาน ค่ะข้างในห้องนะคะ ตรงนี้เข้ามาถึงเนี่ยถึงนะคะ ก็จะมีเตียงสองชั้นแบบนี้นะคะ ที่ให้น้องเนี่ยขึ้นไปนอนเล่นได้นะคะสองอันแล้วก็ตรงนี้ก็มี PlayStation นะคะ ที่เด็กเล่นได้นะคะ เป็น Play โฟ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนของเขาเลยนะคะ
Let the sun pour in. Gonna let it
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว Master Bedroom ของที่ห้อง Deluxe Family Water Villa แห่งนี้นะคะ ตรงห้องเนี่ยไฮไลท์นะคะ นอกจากจะมี two bed แล้วเนี่ย ที่มี outdoor ที่ออกไป access ไปที่ Water Villa แล้วเนี่ย ไฮไลท์อีกอันนึงของที่นี่นะคะ ก็คืออ่าง bathtub ค่ะ อ่าง bathtub แบบนี้นะคะ แช่แล้วก็ดูวิวมัลดีฟไปเลยสวยๆค่ะ แล้วก็ไฮไลท์นะของห้องนี้อันนึงก็คือด้วยความที่เป็น Family เนาะก็จะต้องมีสอง bed อย่างนี้นะคะ ชิลมากแล้วก็จะมีทางลง ไปเล่นน้ำได้นะคะจากตรงนี้เลย น้องจะไม่สามารถเปิดเองได้นะคะ โซนเนี้ยเป็นโซนที่เออปะการังเยอะมากๆเลยนะคะอย่างที่เราเห็นข้างล่างนี่นะปลาเต็มเลยนะคะ สามารถลงไปเล่นน้ำได้เลยอุ้ย batfish triggerfish pilot fish นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ เป็นไฮไลท์เลยจริงๆ
Oh, right into your eyes.
นี้นะคะเราจะมาดูตัว Beach Villa ของที่ Centara Grand นะคะตามมาเลยค่ะ ข้างหลังเรานะคะ ก็จะเป็นห้องตัว Beach Villa นะคะ ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าท่านไหนที่มาเที่ยวมัลดีฟส์เนี่ยแล้วเกิดเอ่อติดโควิดขึ้นมาระหว่างพักอยู่ที่ Centara Grand นะคะ ก็จะต้องมากักตัวอยู่ที่ห้องนี้นะคะ โดยที่ rate เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย เหรียญนะคะบวก room tax ก็จะเป็น สองร้อยหก เหรียญต่อคนต่อคืนนะคะ ถ้า test positive ทั้งคู่เนี่ยก็อยู่ห้องนี้ด้วยกันทั้งคู่ได้ แต่ว่าถ้าคนหนึ่ง test positive อีกคนหนึ่ง test negative ก็ต้องแยกกันอยู่แล้วก็ต้องจ่ายแยกนะคะค่ะอันนี้เป็นห้องข้างในนะคะของตัว Beach Villa นะคะของ Centara Grand อย่างที่เห็นนะคะ เตียงเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว living area แล้วก็จะมีห้องน้ำกับตัว outdoor shower นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องแต่งตัวเป็นโซนทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น open air shower แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของที่ Centara Grand นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้นสองนะคะของห้อง two bedroom beach villa with pool นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของตัว master bed นะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็น facility ที่มี master bed มีห้องน้ำนะคะ มี shower ทุกอย่างเลย แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้อง twin นะคะสำหรับน้องนะคะ จะมีสองเตียง ตัวเนี้ยจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้าง perfect เลยนะคะสำหรับเอ่อ family สอง adult สองชายสอง adult สามชายได้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย ห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่ค่อนข้างจะ highly demand มากๆค่ะความต้องการของทุกคนเนี่ยจะอยากได้มาก เพราะฉะนั้นนะถ้าใครสนใจแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของตัว water villa แล้วอยากให้น้องมีสระว่ายน้ำมีหาดนะคะ ก็แนะนำตัวนี้นะคะ ตัวห้อง two bedroom beach pool villa นะคะของ Centara Grand ห้องเนี่ยจะพักได้สอง adult สองชายนะคะ น้องเนี่ยก็ไม่ต้องขึ้นข้างบนนะคะ น้องก็คืออยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ มีห้องส่วนตัวของน้องเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น sharing area นะคะ มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำมี outdoor shower นะคะ แล้วตรงนี้จะมี bathtub ด้วยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้ง bathtub นะคะ ก็เป็นไซส์ที่กำลังดีสำหรับสอง adult เออสองผู้ใหญ่สองเด็กนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Sunset Jetty นะคะ โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนฝั่ง Sunset ของ Centara Grand นะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังก็คือเป็นตัว Over Water Villa ของ Centara Grand นะคะ ตรงเนี้ยโดยปกติอะค่ะจะมีเป็น Perfect Sunset ตลอดเวลาเลยนะคะ ฟ้าก็จะสวยเป็น vanilla sky แล้วก็ใส่เดรสยาวมาถ่าย jetty นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารหลักที่ Centara Grand นะคะ ชื่อห้อง Reef เนาะก่อนเข้าเนี่ยทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากนะคะแล้วก็ต้องใส่ถุงมือเพื่อจะกันเอ่อการหยิบจับอะไรต่างๆ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ station ของขนมปังทั้งหมดเลยนะคะ มีเอ่อ vegetarian เอ่อขนมปังด้วยนะคะนี่ Live Kitchen นะคะ วันนี้ก็จะเป็นหมี่ผัด แล้วก็จะมีมีหมดเลยค่ะ มีโจ๊ก มีข้าวมีข้าวผัดนะคะ ก็คือถูกปากคนไทยแน่นอน อันนี้ก็ข้าวต้มนะคะ ไฮไลท์คือ นี่ค่ะ เนื้อผัดพริกพริกหยวกค่ะ แล้วก็มี grilled fish นะคะปลาน่าทานมาก ๆ เลย จะเป็นโซน kids corner ของเด็กนะคะ เด็กก็จะ enjoy น้ำผลไม้ต่างๆ หลากหลายเลยนะคะ จริงๆอ่ะเนี่ยถ้าเป็นถ้าไม่ใช่อาหารเช้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวก finger food nugget ต่างๆของน้องเขาอะนะคะ แล้วก็จะมีตรง salad bar Morning ก็จะสามารถสั่งได้ว่าเราอยากได้ไข่อะไรนะคะ มี poached egg scrambled egg and เอ่อ omelette นะคะ แบบนี้ ชีสเนี่ยก็คือเป็นวีแกนนะคะ ก็มีชีส มี bread ที่เป็น vegan bread ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นชีสต่างๆ brie cheese หมูสามชั้น ย่าง น่ากินมาก confit นุ่มละมุนมากนะคะ เมื่อกี้ลองไปแล้ว เนื้อนะคะ สตูหอมมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารอาชิลีนะคะ ห้องอาหารนี้จะเปิดตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืน ที่นี่เนี่ยเออเราสามารถมาใช้เครดิต สี่สิบ เหรียญนะคะ ของ All Inclusive ได้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องอาหารแบบกึ่งกึ่งเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็อิตาเลียนนะคะ รวมผสมกันเนาะค่ะ ก็คือมีเมนูหลากหลายมากเลยตั้งแต่พาสต้า มี grill ซีฟู้ด มี calamari นะคะ ก็คือสามารถสั่งได้ให้มันอยู่ใน budget สี่สิบ เหรียญ แต่ว่าถ้าเกินก็สามารถจ่ายส่วนต่างได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารสวนบัวนะคะ เป็นอีกห้องอาหารหนึ่งที่เราสามารถใช้เครดิตของ All Inclusive สี่สิบ เหรียญได้นะคะ แต่ถ้าเกินก็มีส่วนต่างก็สามารถ add เข้าไปในห้องได้ แล้วก็ไปจ่ายชำระอีกทีตอนเช็คเอาท์ค่ะ อาหารไทยที่นี่เด็ดมากค่ะ confirm ค่ะอันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ห้องอาหารสวนบัวนะคะ อันนี้เป็นเซต วันนี้เราสั่งมามีส้มตำนะคะ ลาบทอด แล้วก็กุ้ง น่าจะเป็นคาลามารีนะคะ ไม่ใช่เป็นปลาหมึก ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ คือ Coral Bar นะคะ Coral Bar เนี่ย ถ้าเราเอ่อซื้อแพ็กเกจ All Inclusive นะคะ แล้วก็มาไม่ทันอาหารเที่ยงนะคะ ก็คือตอนเที่ยงเนี่ยจะปิดประมาณบ่ายสองบ่ายสองครึ่งนะคะ ก็หลังตรงที่ Coral Bar เนี่ย ก็คือจะตรงข้ามกับห้องอาหาร Reef เลยนะคะ มีเอ่อตัว snack bar ให้นะคะ เปิดตั้งแต่บ่ายสามนะคะ บ่ายสามโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ก็สามารถมาทาน snack ที่นี่ได้ระหว่างรอมื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนะคะ ว่าหน้าตาอาหารเป็นแบบไหนนะคะ ตอนทุกๆหกโมงนะคะ ก็จะมีแบบปลามาเยอะมากเลยนะคะ มีปลา stingray นะคะ eagle ray เพราะว่าตรงเนี้ยนะคะ มันก็ใกล้กับ Dive Center ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี nurse shark มีทุกสิ่งอย่างนะคะ ตอนหกโมงนะคะ ข้างหลังของเราตรงนี้นะคะ เป็น Aqua Bar ของ Centara Grand นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ จริงๆตรงเนี้ยใช้เป็น reception check in check out ทุกอย่างตรงนี้หมดเลยนะคะ ชิลมาก ตรงเนี้ย all inclusive เนี่ยเราสามารถมาสั่งเครื่องดื่มได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยจะเริ่มแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะอืมก็ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเลย แต่ว่าถ้ามาสักสิบโมงมามาจองที่มาจองกระเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็ได้อยู่แต่ว่าเขาอาจจะเสิร์ฟแค่ชากาแฟก่อนนะคะ ถ้าท่านไหนว่ายน้ำไม่เก่งอะไรเงี้ยก็เอา life jacket จากในห้องมาด้วยนะคะอันนึงที่ต้องหยิบมาก็จะเป็นตัว beach towel นะคะ ก็คือตัวที่สปาในห้องนะคะ ก็ต้องติดกระเป๋ามาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอามาลงทริปตรงนี้นะคะทริปเนี่ยจะออกประมาณแปดโมงครึ่งเราก็ต้องมาก่อนประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ อย่ามาตอนเวลาที่เรือออกนะคะ ก็จะตกเรือนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะได้ whale shark หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นภายในของตัวสปาของ Centara Grand นะคะ ก็ที่ Centara Grand เนี่ยตอนนี้ค่ะ ตัว all inclusive เนี่ยจะไม่มีสปาเครดิตให้แล้วนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาลูกค้ามาเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ seasonal offer นะคะ ก็จะเป็น discount couple หรืออะไรเงี้ย ก็สามารถเช็คได้ที่ตัว front นะคะ ตอนที่เรามาเช็คอิน ส่วนสปาที่เนี่ยจะเป็น land spa นะคะ จะไม่มี over water spa แต่ยังไงก็ตามเนี่ย Centara Grand ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เรื่องนวด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนมีโอกาสแล้วก็ชอบนวดอยู่แล้วก็แนะนำให้จองค่ะ เพราะว่าที่นี่relax มากๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ Centara Grand นะคะ Kids Club นะคะของของน้องๆของที่ Centara Grand นะคะ ข้างในนี้นะคะก็คือที่เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงนะคะจนถึงเที่ยง แล้วก็จากบ่ายโมงจนถึงสองทุ่มค่ะ ถ้าท่านไหนที่มีน้องอายุต่ำกว่า สี่ ขวบนะคะ ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายของ nanny นะคะ ก็อยู่ที่ สิบ เหรียญบวกๆนะคะ ก็จะเป็น สิบ ดอลลาร์ plus plus นะคะ ก็จะกว้างเลยนะคะ ก็มีทุกอย่างเลย มี treasure hunt มี sea มี drawing มี painting ทุกอย่างก็จะมี outdoor area นะคะสองอันเนาะแล้วเขาก็จะมีตารางกิจกรรมให้ก็ตารางกิจกรรมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือแล้วแต่สัปดาห์ที่เรามานะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง benefit นะคะสำหรับเอ่อ family ที่อยากจะมาเที่ยวที่ Centara Grand นะคะ เพราะว่าเราสามารถเอาน้องมา drop ได้ตอนที่เราไป snorkeling ไปทำสปานะคะ ก็มาทิ้งไว้ที่นี่ได้เลยเพราะเรามีทีมงานที่เอ่อ certify ทุกอย่างเลยนะคะ ตารางกิจกรรมของที่ Kids Club ของ Centara Grand แห่งนี้นะคะ ก็จริงๆเนี่ยตารางเนี่ยจะเป็นตามวันนะคะ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสอะไรเงี้ยที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีพิซซ่า making นะคะ มี making hat มีอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือตามตารางเนี่ยเราสามารถเอ่อพาน้องมาจอยได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เราสามารถ request ได้ค่ะ ที่นี่พนักงานน่ารักทุกคนเลย ค่ะตอนนี้นะคะ ด้านหลังของเราเป็นไฮไลท์ของ Centara Grand นะคะ นี่เขาจะเป็นเวิ้งแบบนี้เลยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งของตัวห้อง Sunset นะคะ กับ Premier Sunset กับเอ่อ Premier Deluxe Over Water นะคะนี่ที่เห็นตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นเอ่อ Sunset ทั้งหมดเลยนะคะ วิวดีมากๆพลาดไม่ได้เลยค่ะที่ Centara Grand ค่ะ บ๊ายบาย ค่ะตรงนี้นะคะเป็นส่วนของ The Club ของ Centara Grand นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายส่วนต่างนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว All Inclusive Package ของเรานะคะ แต่ตัวเนี้ยถ้าใครอยากได้ความเป็นแบบ Exclusive ความเงียบนะคะ แล้วความเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็แนะนำให้จ่ายเพิ่มนะคะ ของตัว The Club ก็จะมีห้องแอร์ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีที่เนี่ยนะสามารถมาทาน breakfast ก็ได้นะคะ lunch ก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนห้องแอร์นะคะ ก็คือตรงนี้เราสามารถมาตอนตอนเช้าก็จะมีบุฟเฟ่ต์จัดให้นะคะ แล้วก็มานั่งชิลๆอ่านหนังสือได้นะคะ เป็นเลาส์แบบนึงนะคะ ชิลมากนะคะที่เดอะคลับแห่งนี้นะคะสระว่ายน้ำเนี่ยก็เป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะสุดยอดมากๆ ก็ขึ้น seaplane แบบนี้นะคะ ค่ะก็ถ้าท่านไหนสนใจหรือว่าชอบหรือมีคำถามเลยนะคะ ก็คือสามารถทิ้งคำถามหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนท่านไหนที่สนใจโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจเนี่ยก็สามารถ add มาได้นะคะที่ ไลน์ Maldives Expert นะคะ Maldives มี S Expert มี S นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น detail ให้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ